สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูหุ้นที่พี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยขอเข้ามานะครับ ตัวนี้ครับ SPVI ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพใหญ่ใน Time Frame Month กันก่อนนะครับ เราเห็นชัดเจนครับว่าเขาเข้าตลาดมาช่วงประมาณเดือนธันวาคมนะครับ ปี สองพันสิบสาม นะ ผมมาดูแล้วเนี่ย ช่วงที่เขา ขึ้นไปเนี่ยน่าจะ เริ่มตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ช่วงสิงหาตรงนี้นะ แล้วก็ มาจบเอาที่ประมาณเดือน มกราคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ แท่งสูงที่สุดเลยตรงนี้ ราคาที่ไฮที่สุดนะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมมองว่า น่าจะเป็นขาลงแล้วนะครับ น่าจะเป็นขาลง ทีนี้เดี๋ยว เรามาลองดูอัตราการลงของเขานิดนึงครับว่า อัตราการลงของเขาเนี่ยจากไฮสูงสุดนะครับ ลงมาถึง โลล่าสุดเลยนะครับ ที่เราเห็นเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ลงมาแล้วประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมมองว่าลงมาค่อนข้างที่จะลึกนะ เพราะว่าในเกณฑ์ของผมเนี่ยผมชอบ ถ้าหุ้นขนาดนี้นะครับ หุ้น Market Cap ขนาดนี้ลงมาประมาณสักต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย น่าจับตามองนะครับ น่าเริ่มจับตามองได้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง อดูในส่วนของแนวรับแนวต้านกันนะครับ เดี๋ยวผมขอขยาย time frame ไปใน time frame week ดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้เห็นจุดที่เป็นนัยสำคัญชัดๆหน่อย อ่าผมจะใช้ high สูงสุดตรงนี้เลยนะครับ high สูงสุดที่ เก้าบาทห้า แล้วก็ ผมใช้ โลแท่งนี้นะ แท่ง แท่งแรกตรงนี้เลยนะครับ ที่ลงมาแล้ว มีอาการนะครับ ก็คือ หกบาทสามสิบห้า สตางค์นะครับ ประมาณตรงนี้อ่า เดี๋ยวผมขยายนิดนึงครับ เดี๋ยวเรามาดูการลงของเขากันนะครับ ว่า อยู่ในกรอบเส้นนัยยะหรือเปล่านะครับ ก็คือ เวลาเขาลงมาเนี่ยปึ๊บเจอเส้นนัยยะที่มีความสำคัญนะครับ ก็จะมีอาการ ย่ำๆหน่อย เขาพยายามกลับขึ้นไปเทสนะ แถวเส้นนัยยะ หกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงเนี้ยนะครับ ไม่ผ่านนะครับ จากนั้นเขาทำหลุดเส้น หนึ่งร้อย ลงมาเลย แล้วก็มาย่ำแถวเส้น หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง เนาะ เนี่ยมันจะมีอาการทันทีนะครับ พอมาแถวเส้นนัยยะสำคัญ จากนั้นโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเขาทำหลุดลงมาเลยนะครับ แล้วก็มาย่ำแล้วทำหลุด สายฟีโบน่าจะได้ตรงนี้นะครับ เพราะว่า โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ ทั้งขาลงและขาขึ้นนะครับ ในเส้นนัยยะสำคัญตรงนี้เนี่ยแล้วก็มาได้หนึ่งช็อตนะครับตรงนี้ จากนั้นเขาไป test ที่เส้นหนึ่งร้อยนะครับ กลับไป test เส้นหนึ่งร้อยเหมือนเดิม แล้วก็พยายามเล่นอยู่ในกรอบนี้เนาะแล้วก็หลุดลงมานะครับ แต่ไม่ถึง จากนั้นก็พยายาม เล่นแถวเส้นนัยยะตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะ แล้วทำหลุดลงมานะครับ เนี่ย แล้วก็โอกาสตรงนี้เขาได้สายฟิโบน่าจะได้อีกหนึ่งช็อตนะ ตรงนี้มันขึ้นไม่ถึงนะครับ จากนั้นแล้วก็ลงมาเลย พอมาชนเส้นสองร้อยนะครับ หลุดลงมาชนเส้นสองร้อยแล้วมีอาการนะ ปัจจุบันอยู่แถวๆเส้นระหว่างเส้นสองร้อยกับ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ที่ราคา สองบาทหกสิบสอง แหมพอราคามันอยู่กลางๆเนี่ยนะ มันตัดสินใจลำบากนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผม อขอดูในส่วนของงบการเงินนิดนึงครับว่า ราคา สองบาทหกสิบสอง เนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ถูกแพงยังไง เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้อมูลหลักทรัพย์นิดนึงครับว่าเขาทำอะไรนะครับ บริษัทเขาเนี่ยประกอบธุรกิจหลักนะครับ เป็นหนึ่งในตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายใต้ตราสินค้า Apple นะครับ ทั้งคอมพิวเตอร์ ผลิตภัณฑ์ประเภท iOS นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมต่างๆ รวมทั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายใต้ตราสินค้าอื่นๆ ที่สามารถนำมาใช้กับผลิตภัณฑ์ Apple เป็นหลัก เพื่อที่เพื่อที่จะรองรับความต้องการของลูกค้าได้ครบวงจรนะครับ นอกจากนี้บริษัท ยังได้ขยายธุรกิจการให้บริการแก่ลูกค้าโดยมีศูนย์บริการ สำหรับสินค้าภายใต้ตรา ผลิตภัณฑ์นะครับ Apple ในนาม iCenter ทีนี้ เราไปดูเรื่องของงบการเงินกันครับ หัวใจหลัก นะครับ ไปดูหัวใจหลักของเขา งบการเงินครับ อันนี้อยู่ในไตรมาสหนึ่ง หกเจ็ดนะครับ สินทรัพย์รวมครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะ หนี้สินครับอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ล้าน มุมมองผมนะมองค่อนข้างที่จะดีนะครับ เพราะว่า หนี้สินไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะของสินทรัพย์นะครับ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสินทรัพย์ ผมมองบวกนะ ส่วนของผู้ถือหุ้นครับอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบสอง ล้าน ส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยถ้าสังเกตครับ ค่อนข้างที่จะดีครับ ก็คือเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ เพิ่มขึ้นทุกปี รายได้รวมครับไตรมาสหนึ่ง อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน รายได้รวมนี่ก็เพิ่มขึ้นทุกปีครับ อมมองบวกนะครับตัวนี้ กำไรสุทธิครับ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้านนะครับ สิบสอง ล้าน มีปี หกหก นะครับที่ drop ลงมาจากปี หกห้า นะครับ หกหก ที่ drop ลงมาจากปี หกห้า มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดครับ Market Cap อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านนะ เทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ผมมองว่าเราซื้อแพงกว่าเจ้าของนะครับ มูลค่าของ หลักทรัพย์เนี่ยอยู่ที่ประมาณห้าร้อยเก้าสิบสองล้านนะแต่เราต้องจ่ายตอนนี้ เพื่อซื้อหลักทรัพย์ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้าน ผมมองว่า แพงกว่านะครับตอนนี้แพงค่อนข้างที่จะแพงนะครับ เป็นหุ้นที่ไม่ต่ำบุ๊กครับแล้วก็มูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่บาทสี่สิบแปดนะ เราซื้อตอนนี้สองบาทหกสิบสอง ค่อนข้างที่จะแพงครับ ไปดูในส่วนของข้อมูลผู้ถือหุ้นกันครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นครับเปอร์เซ็นต์การถือหุ้นของผู้ถือหุ้นรายย่อยเนี่ยเปอร์เซ็นต์ free float นะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ครับจากหน้าเว็บนะ ผมไปเช็คในสตรีมมิ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผมมองว่ารายย่อยอยู่ในหุ้นตัวนี้ ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับถ้าดูจากข้อมูลในสตรีมมิ่งนะครับ ผมชอบนะครับคือเกณฑ์ผมผมชอบให้ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปนะครับ สำหรับหุ้น Market Cap ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รายใหญ่นะครับถืออยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในนามบริษัทนะครับถืออยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดู fact sheet กันหน่อยไหมนะครับดู fact sheet กันนิดนึง Fact sheet นะครับ การเรื่องของการลงทุนนะตัวนี้ ตัวนี้เขาลงทุนทุก ทุกปีนะครับมีการลงทุนตลอดนะครับมีการลงทุนตลอด อ่า ส่วนอัตราหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง เท่านะ ผมชอบจริงหนี้สินนะค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ จากกราฟนะครับ เดี๋ยวผมขอขยายหน่อย จากกราฟและงบการเงินนะครับในความคิดของผมนะผมมองว่าราคาตรงนี้ มันค่อนข้างที่จะแพงนะครับ ค่อนข้างที่จะแพง สำหรับการเข้าสะสมนะผมอาจจะชะลอไว้ก่อนนะตัวนี้ ถ้าประเมินจาก ประเมินในส่วนของที่เป็น งบการเงินนะทีนี้ มันจะติดอยู่ตรงนี้ครับเรื่องของ มูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดนะครับที่ผมมองลบนะครับก็คือเมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นตรงนี้ครับผมมองว่าผมซื้อได้แพงกว่านะครับแล้วก็ เป็นหุ้นไม่ต่ำบุ๊กนะครับมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นเนี่ยบาทสี่สิบแปดนะครับแต่ตอนตอนนี้ โอเคละเราซื้อตอนนี้ก็สองบาทหกสิบสองนะมองภาพก็อาจจะแพง ในความคิดของผมนะอาจจะต้องรอก่อนนะครับตัวนี้สำหรับสายสะสมนะ ทีนี้เดี๋ยวผมขอลองใส่ ขอลองใส่ ใส่เส้นเพิ่มอีกสักเส้นหนึ่งนะ เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้ใส่หรอก ผมอยากรู้นะครับว่า เป็นยังไงนะครับ อ่า เส้นสองร้อย เส้น สองร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะ ปกติผมใช้ สองร้อย แล้วก็ สองร้อยหกสิบจุดแปด มาเลย แหม แต่ตอนนี้ มาแตะเส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ เหมือนมีดึงกลับนะ อยู่แถวแถวเส้นนี้นะ จาก สองสามแปด ถึง สองหกหนึ่งจุดแปด มันก็มีโอกาสที่จะลงอีกเนาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับ ก็ตัวนี้ประมาณนี้ครับ สำหรับผมก็อาจจะต้องชะลอไว้ก่อนนะ สำหรับตัวนี้นะครับ เพราะว่ามัน ประเมินจากมูลค่าแล้วมันก็น่าจะยังแพงอยู่นะครับ ควรที่จะมาเก็บตรงนี้ครับ แถวๆนี้ก็ก็ น่าจะดีครับ หรือไม่งั้นเนี่ย ถ้าอยาก ถ้าอยากสะสมจริงๆ ถ้าอยากเข้าจริงๆก็ขอให้รออีกสักห้าแท่งนะครับ แล้วไม่ทำโลใหม่นะ ไม่ทำโลใหม่นะครับ ห้าแท่ง จุดนั้นก็อาจจะเข้าเก็บได้นะครับ ถ้ามี volume ด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าดูจาก volume เนี่ย ก็เริ่มบางๆแล้วแหละนะครับ volume ก็เริ่มเริ่มบางๆนะ ขอดูก่อนนะครับ อีกสักห้าแท่งนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าให้สบายๆก็อาจจะมารอรับแถวๆนี้ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเข้ามาดูงบการเงินกันอีกทีนะครับ สำหรับตอนนั้น ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับตัว SPVI นะครับ สำหรับพี่ๆที่ขอการบ้านมานะครับ เดี๋ยวผมก็ เริ่มทยอยให้ทำ เอ่อ เริ่มทยอยทำออกมาให้นะครับ ใจเย็นนิดนึงนะครับพี่ๆ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจสำหรับในการทำคลิปถัดๆไปนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวหากพี่ๆท่านไหนเนี่ยมีหุ้นตัวไหนอยากให้ผมลอง นำมาทำเป็นการบ้านก็ลองส่งเข้ามาดูนะครับ ทางคอมเมนต์เนาะ เดี๋ยวผมจะ ไปหาข้อมูลนะครับ แล้วก็นำมาทำเป็นการบ้านให้ชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ยังไงกราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ